ข้อที่ 4 ยังอยู่ที่หลัก10ยังไม่เกิน100นะคะยังไม่เกิน100ทีนี้เราเวลาเราดูตัวเลขฝั่งซ้ายเนี่ยเราพยายามหาตัวที่มันสามารถ มีความสัมพันธ์กับฝั่งขวาด้วยนะคะซึ่งข้อนี้นะคะถ้าสังเกตตัวแรกเนี่ย ปรากฏว่ามันหาร60ลงตัวด้วยนะคะหาร60ลงตัว ปรากฏว่าไอ้เลข10เนี่ยไปหาร60ลงตัวนะคะเหลืออยู่6 10คูณ6แต่มันเป็นเหลือแค่เลข7ที่ยังไม่ใช้เพราะฉะนั้น6กับ7มันดูตัวเลขมันยังดูไม่ค่อยสัมพันธ์กัน งั้นเอาใหม่นะคะเอาใหม่ เราจะสังเกตตัวเลขนะคะแล้วก็ ใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสมมุติ ข้อนี้นะคะ มันยังลงท้ายด้วย10ไอตัวข้างหน้าเนี่ยยังใช้ประโยชน์ได้อยู่นะคะนอกจาก10หารแล้วถ้าสมมุติเพิ่มเป็น2เท่าได้ไหมนะคะถ้าเป็น20ล่ะถ้าเป็น20 10คูณ2เลข2ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ในนี้เอาเข้ามาเพิ่ม10คูณ2แต่ยังเหลือเลข7ที่ยังไม่ได้ใช้10คูณ2ยังขาดอีก3ที่เอามาคูณแล้ว10กับ7เนี่ยสามารถให้กลายเป็นเลข3ได้ไหมนั่นก็คือ10ลบ7ค่ะได้3แล้วก็จะได้เท่ากับ60บรรทัดที่2ค่ะ ถ้า8หาร64ได้8คูณ2ก็ต้องหาร64 8 2เป็น16นะคะหาร64ขาดอีก4เลข8กับเลข4ที่เลข4ที่เรายังไม่ได้ใช้เนี่ยสามารถให้กลายเป็นเลข4ได้ไหมนั่นก็คือ8ลบ4นั่นเองนะคะ16คูณ4ได้64เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ5ดอกจัน2นะคะก็จะเอาตัวแรกนะคะ5คูณ2ค่ะ และเอา5ลบ2นั่นเอง5คูณ2เป็น10 5ลบ2เป็น3นะคะคูณออกมาได้30ข้อที่3นะ